สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมา stream ผมจะมา อัดคลิปรีวิว map นะครับเดี๋ยว ที พี น้องมาก่อน ที พี มา เดี๋ยวมา save ตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยว save ก่อน slash spawn point up A ตรงนี้ถ้าตายแล้วก็จะมาเกิดตรงนี้ เอา นี่นะครับก็จะมีตามนี้เลย ก็คือผม เดี๋ยวไปดูน้องเล่นกันดีกว่าเนาะทุกคน ว่าน้องจะเล่นเก่งหรือเปล่าไป ไหนกด save ยังอ่ะ โอเค มาดูน้องกันนะคะว่าน้องผมจะผ่านได้หรือเปล่า อ๋อก็เก่งนะเก่งดู save ยังอ่ะ จ้านั่นจ้านั่นจ้าจ้าจ้า คือมันก็จะมีทางง่ายกับทางยาก ด่านแรกๆจะง่ายแต่ด่านยากๆดูสิ ที่เห็นว่าตรงนี้มันเป็นทางล่องหนไม่ใช่อะไรหรอกนะทุกคนก็คือให้ท่านผู้ชมอ่ะ หาทางเอาเองนะว่ามันจะไปทางไหนได้นะทุกคน สมมติว่าทางนี้ไปได้แต่ทางนี้ไปไม่ได้แล้วก็ต้องมาฝั่งนี้ ไม่งั้นเราก็จะ ตกไปตายนี่ทุกคน มันจะมีฝั่งนึงเป็น barrier แล้วก็ฝั่งนึงเป็น structure block structure วูดู จะมาฝั่งง่ายก็ได้นะฝั่งง่ายแต่จะช้านิดนึงอ่ะ <laughs> แต่ถ้าเป็นผมนะผมจะไปอย่างนี้นะทุกคน ลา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 สบายใจถึงตรงนี้มันจะไปง่ายตรงนี้มันจะไปเร็วกว่าแต่ข้อเสียมันจะยากนิดนึง ใช่ไหม มีป้ายบอกอยู่นะว่ายาก อันยัง ลืมไปว่ามันตีได้ ด่านสุดท้ายใกล้จะถึงด่านสุดท้ายแล้วคือผมสร้างให้น้อยๆไง save ไป
นี่คืออะไร
อันนี้คือให้เลือกว่าจะไปทางไหนเหมือนกัน ทางนี้จะยากกว่า ก็คือทางนี้มันจะต้องวิ่งไปวิ่งไปแล้วก็พยายามผ่านให้ได้ แต่เราคิดว่าทางนี้จะง่าย มันยากมากทางนี้ ขนาดเรายังผ่านไม่ได้อะมันยากมาก จะดูผมจะบอกว่า what the fuck
ที่ไหนทำได้
ต่อไป save ด้วย แล้วก็ตรงนี้ให้เลือกทางว่าจะไปทางไหน จะไปทางนี้ทางนี้ มันมีบล็อกล่องหนกับ structure block barrier ก็คือจะสามารถเดินได้แต่ถ้าเป็น structure block ก็จะตกไป ให้หาเอามีแต่ต้องย่อแล้วเดินอย่างเงี้ย เดินอย่างเงี้ยมันจะมีมันจะได้รู้ไงต้องย่อแล้วอ่าเอา รู้ยัง นี่คือนี่คือวิธี
ยัง
อันนี้คือวิธีถ้าสมมุติว่ามันติดถ้ามันติดอย่างเงี้ยถ้ามันติดอย่างเงี้ยก็แสดงว่า อันนั้นอะไม่ใช่ทางที่ต้องไปแต่ว่าถ้ามันไม่ติดแล้วมันไปอย่างนี้ได้ก็แสดงว่าถูกต้องนะ อ่ะเดินกลับทำไมลืม save เหรอ โอ้ เอาแว่นก่อน ชึบชึบ แต่ความจริงมันไม่ต้องไปหาทางก็ได้นะแล้วก็แค่อย่างเงี้ย จบละ <laughs> วิ่งไปก็ได้นะทุกคน แต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครมาเสร็จแล้วก็ ทางทางนี้เราจะต้อง เดินไปอย่างนี้ย่อแล้วหาทางเดินเอา มันจะยากนิดนึงอันนี้อันสุดท้าย มองอะไรอ่ะ <laughs> ท่านแน่มองอะไรอ่ะ
ฉันไม่ได้นี่
มันเดินได้เห็นไหม อะ แล้วมันจะบอกว่ามันมีทางที่ตกด้วยนะ มันจะมีทางที่ตกกับทางที่ไม่ตก
ไม่สนเลย
ตามเรามา
ฉันไม่ตก
มาละแล้วไม่มีตังให้คะแนนแมตช์ละเท่าไหร่
เงินย้อย
นี่คน โอ้จะกลับทำไมนะ
ย้อย
อาเล็กใช่ไหมไม่ต้องชื่ออเล็กใช่ปะ
แบบนี้
หรือว่าสตีฟวะ
ไม่รู้อะ คุณไปจะจะไปต่อ
ไม่ตังชื่อสตีฟใช่ปะ อืมอืมอืม มาเดี๋ยวทีพีให้ ไม่ต้องมานั่งกระโดดใหม่หรอก ก็แค่ตายแค่นั้นแหละ แล้วก็ผ่านใหม่แค่นั้นแหละหลับแป๊บ หลับไปทุกคน นะ
ก็ถึงละ
โอเค อ่ะให้ไม่ไม่ตังจะให้คะแนนเท่าไหร่ตรงนี้มีป้ายบอกอยู่ให้เท่าไหร่ ศูนย์เต็มสิบ ศูนย์เต็มสิบให้เท่าไหร่
หนึ่งเจ็ดสิบ อา สิบ
ให้สิบเหรอ ถ้าเสร็จแล้วแล้วก็ กลับได้เลยฮะ มาแวว ไปไหนวะ เราจะไปอ่านนี่ก็คือกฎนะครับก็จะมีแค่นี้เนาะกฎ ไปกระโดดอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวผม
เรากระโดดผี
เดี๋ยวผมขอลองกระโดดบ้างนะ
แค่นี้คือเรากระโดดผี
ฮะ จะลองกระโดดบ้างนะทุกคนว่ามันเป็น ยังไงนะทุกคน ดูนะ เดี๋ยวลอง กระโดดบ้างทุกคน ไม่เคยลอง
เรามาเก็บ
ใช่ป่ะ เดี๋ยว save ก่อน คือผมไม่รู้ว่า คือผมผมจะลองแบบเลยนะว่ามัน ง่ายหรือเปล่า กดวิ่งไม่ติด มันอยู่ไหนวะ เอ้าไม่ต้องไปอยู่นั่นหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเริ่มใหม่กัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องกลับไปเริ่มใหม่
ไม่ ไม่ต้องเรื่องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองไปพร้อมกับมีตังไง โอเค มีตังมันมี โอ พี ไหมวะ ไม่ได้ใส่ โอ พี ให้น้องอีกโอ้ย ลืมใส่ โอ พี ตลอด จะใส่ โอ พี กัน โอ พี ใส่ โอ พี ไปแล้วมันก็ ใช้คำสั่งได้นะทุกคน ก็แค่ ที พี แค่นั้นอะจบแล้วเราก็กด save ได้เลย เดี๋ยวกด save ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะ save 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 กด save ตรงนี้ ว้า กด save ก่อน กด save ตรงนั้นยัง
โอ้เฮ้ยปกติ
<laughs> กด save อีกแล้วเหรอ โอเค ไปพร้อมไปพร้อมกันเถอะมาเริ่ม เริ่มมาก็ตกเลยเหรอ ตก คือที่ผมมันเวอร์ชันปกติแค่มันมันไม่ค่อยแหลกเลย เวอร์ชันหนึ่งจุดแปดโคตรแหลกโคตรเล่นได้เร็ว save save จะไปทางยาก เออ อะ ลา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  save ขอยอมแล้วกันมันยากมาก ดีกว่า เออ ตายอีกแล้วเหรอ โดดอะไรถึงตายวะนั่น ตายโคตรเยอะเลย อ้าวยังอยู่ด่านหนึ่งอยู่อีกเหรอ ฮะ นึกว่าผ่านแล้วซะอีก Ability Easy Save ไม่ได้ โอเค เออไม่ได้ ออกที่ ปรับเป็นครู โอเค เราปรับเราปรับให้ตัวเอง เอ๊ะ save ยังมีตัง save ยัง
อืม
เอาไป save ดิ
อืม
ฮะ
อืม
แป๊บหนึ่ง อ่ะ ไม่ต้องทีวีก็ได้มั้ง อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไป save ด่านต่อไปเลยแล้วกัน เราทำ เราปรับให้ตัวเองบินได้ ต่อให้เราจะเป็นโหมด survival ก็ เพราะเราแค่จะมาดูมีตังเล่นเฉยๆเพราะเราแค่จะผ่านแล้วแหละ ก็ถึงด่านนี้แหละ รอมีตังเฉยๆ ผมไม่มีอะไรเลยนะดู แต่ความจริงไม่ต้องกระโดดก็ได้นะ มาแล้วอีเพื่อน โดดตี อือ มา save ด้วย จำได้ว่ามัน ผ่านแล้ว save อุ้ย ขอโทษ ขอโทษนะ เฮ้ย บั๊กอีกแล้วเหรอ บั๊กของมีตังถือธนูบ่อยมากเลย เออ เออ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร แล้วอันนี้มันก็คืออะไร อันนี้คืออะไร <laughs> อ้าว กลับกันเถอะ เออ <laughs> เราบินได้ เรามีพลังบิน ปรับให้ตัวเองบินได้ แล้วเราคือ อะไร I am Iron Man. I can see it. I N U P E ปักทู
เราไปเรื่อย
มา อะไรเหรอ
เรื่อย
อืม ผมแค่มารีวิวใหม่ คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมมาอะไรนะก็เลยมารีวิวแบบใหม่ แล้วผมก็มีประมาณนี้นะครับเนี่ยดูให้ดู เดี๋ยว มี แต่ถ้าไม่ชอบอยากให้ผมสอนทำแบบ part ที่สองก่อนเลยถ้าสมมติลงแล้วก็จะก๊อป ให้ คือผมเคย ลงไปอยู่นะแต่ว่า อันนั้นมันเป็นแบบไดไงผมไม่ได้ทำมันแบบลิงก์มีเดียแต่ตอนนี้ผมทำลิงก์มีเดียให้แล้วนะ ไปหาโหลดเอาได้ ก็แค่นี้นะบาย